กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับช่อง PlayfulRide และก็ royalenfield พระราม ห้า จะมาแนะนำนะครับในการเชื่อมต่อนะครับแอปพลิเคชันบนมือถือกับรถนะครับผมที่หน้าจอก็จะมีบอกเลยครับผมด้านล่างนะครับผมจะเป็นระยะทางทั้งหมดนะครับที่เราจะวิ่งไปยังจุดหมาย สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมกับช่อง PlayfulRide และก็ royalenfield พระราม ห้า นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำนะครับผมในการเชื่อมต่อนะครับผมแอปพลิเคชันบนมือถือกับรถนะครับผม Meteor สามห้าศูนย์ นะครับผมเป็นแอปพลิเคชันนำทางนะครับหรือว่า Navigator ต่างๆนะครับผม จริงๆแล้วหลายท่านนะครับผมอาจจะรู้แล้วก็ได้ แต่ว่าวันนี้เรามาย้ำอีกทีสำหรับลูกค้าหรือว่าพี่ๆที่ใช้งานอยู่แล้วยังไม่ทราบนะครับผมก็จะมีในสองส่วนนะครับผมวันนี้ก็จะคือจะมาอธิบายโดยละเอียดเลยก็คือจะเป็นโทรศัพท์นะครับผมปฏิบัติการ iOS นะครับผมและก็โทรศัพท์ที่เป็นปฏิบัติการ Android นะครับผมเดี๋ยววันนี้เราไปรับชมกันครับผม โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการเชื่อมต่อกันนะครับผมว่าจะทำอย่างไรนะครับผมสำหรับ พี่ๆนะครับผมหลายคนนะครับที่ยังไม่ได้โหลดแอปนะครับผมก็แนะนำให้โหลดแอปพลิเคชันไว้ก่อนนะครับผมเป็นแอปนะครับผมที่อยู่ทางหน้าจอตรงนี้นะครับผมก็คือ Royal Enfield นะครับผมหลังจากที่เราโหลดแอปเรียบร้อยแล้วเนี่ยครับผมให้เราเข้าไปที่แอปได้เลยนะครับผมมันจะขึ้นหน้าจออ่าดังต่อไปนี้ครับผมก็คือจะมีล็อกอินกับ Sign up นะครับผมอันนี้สำหรับพี่ๆที่ยังไม่เคยสมัครก็ให้ไปที่ Sign up ก่อนนะครับผมแล้วก็กรอกข้อมูลก็คือจะมีชื่อนามสกุลนะครับผมอีเมลเบอร์โทรศัพท์นะครับผมแล้วก็ password นะครับผมแล้วก็กรอกข้อมูลทำตามขั้นตอนไปเรื่อยๆนะครับผมแต่ของผมเนี่ยทำการ สมัครไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขออนุญาตล็อกอินก่อนนะครับผมตรงนี้นะครับผม โอเค อ่ะหลังจากที่ เรา ทำการล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะมาเข้าสู่หน้า เวอร์ชันปกตินะครับผมก็คือจะเป็นหน้าจออันนี้เลยนะครับผมทีนี้เราจะมาทำการเชื่อมต่อระหว่างตัวรถนะครับกับโทรศัพท์มือถือวิธีการเชื่อมต่อนะครับผมก็คือเปิดสวิตช์กุญแจก่อนนะครับผมรอสัญญาณทุกอย่าง run นะครับผมให้เรียบร้อยจากนั้นให้เรากดไปที่หมวกกันน็อกสีแดงนะครับ นะครับหลังจากที่กดไปที่หมวกกันน็อกสีแดงเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางตัวโทรศัพท์มือถือกับตัวรถจะเชื่อมต่อกันโดยจะขึ้นคำว่า R E D I S P ให้เรากดไปที่ R E D I S P เลยครับผม สักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตอีกทีนะครับ พอเมื่อกี้เราเปิดรถนานไปหน่อย อ่า อ่าฮะ อ่าหลังจากที่เรากดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทางหน้าจอที่ตัวรถเนี่ยจะขึ้นนะครับผมตัวเลขนะครับหกตัว เราก็นำตัวเลขหกตัวเนี่ยมาใส่ที่โทรศัพท์มือถือเราได้เลยนะครับผมตัวเลขตัวนี้มันจะรันไปเรื่อยๆนะครับต่อการเชื่อมต่อ แต่ว่าเราใช้การเชื่อมต่อเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับผมมันจะบันทึกระหว่างข้อมูลของเรากับตัวรถไว้เรียบร้อยแล้วอ่าหลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเนี่ยด้านบนเนี่ยจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์วงกลมสีเขียวแล้วก็ติ๊กถูกนะครับอันนี้ก็คือพร้อมใช้งานแล้วเราก็กด back กลับไปได้เลยหลังจากนั้นก็คือมาที่หน้าจอเนี่ยมันก็คือขึ้นสัญลักษณ์เป็นหมวกกันน็อกสีเขียวนะครับผมทีนี้วิธีการใช้งานของมันก็คือเราต้องหาจุดมุ่งหมายที่เราจะไปก่อนแต่บอกไว้ก่อนนะครับผมว่าแอปพลิเคชันอันนี้รองรับเฉพาะระบบภาษาอังกฤษก่อนตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับผมให้เป็นระบบภาษาไทยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมลองไปยังที่สถานที่ใกล้ๆดูก่อนนะครับผมวันนี้นะครับผมอ่ะฮะผมจะไปที่ The Walk อ่าใกล้ๆอ่ะ The Circle ก็ได้ขึ้นมาแล้วอ่าผมก็พิมพ์ค้นหาสถานที่ที่ผมต้องการจะไปนะครับผมหลังจากพิมพ์ค้นหาสถานที่ที่ผมต้องการจะไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมให้กดคำว่า get direction อ่าเนี่ยพอกด get direction แล้วเห็นไหมครับผมที่หน้าจอก็จะมีบอกเส้นทางเนี่ยครับที่เราจะไปนะครับผมหลังจากนั้นถ้าเราต้องการจะใช้งานให้เรากดคำว่า navigate นะครับผมเริ่มต้นเลยอ่าที่หน้าจอก็จะมีบอกเลยครับผมจะมีบอกว่าให้เราวิ่งเส้นทางไหนอะไรยังไงบ้างนะครับผมในนี้ก็จะบอกเลยนะครับผมด้านบนนะครับผมก็จะเป็นระยะกิโลนะครับผมประมาณการนะครับผมโดยประมาณนะครับว่ายังจุดเลี้ยวจุดอะไรอย่างนี้นะครับผมส่วนด้านล่างนะครับผมจะเป็นระยะทางทั้งหมดนะครับที่เราจะวิ่งไปยังจุดหมายนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันนะครับผมของตัว iOS ก็จะเชื่อมต่อง่ายหน่อยนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของตัว Android กันต่อนะครับผมโอเคครับผม ทีนี้เราก็กลับมาเข้าสู่การเริ่มต้นของ มือถืออีกเครื่องหนึ่งนะครับผมเป็นปฏิบัติการของ Android นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับในปฏิบัติการ Android นะครับผมในส่วนของตัวแอปพลิเคชันในมือถือ Android นะครับผมที่เราโหลดไว้แล้วนะครับผมก็คือ Royal Enfield นั่นเองนะครับผม ปฏิบัติการ Android เนี่ยมันจะมีบางในส่วนของ เขาเรียกว่าวิธีการเชื่อมต่อครับผมจะขึ้นว่า เนี่ยครับผมเมื่อเราเชื่อมต่อแล้วเนี่ยอนุญาตให้เรากดอนุญาตนะครับผมและทีนี้เราก็มาทำการเชื่อมต่ออย่างเช่นคันนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะทำการเชื่อมต่อกันเลยแล้วกันนะครับผมเราจะมาดูปัญหาของปฏิบัติการ Android นะครับผมมันจะเกิดปัญหาอะไรบ้างบางทีอาจจะติดขัดนะครับโดยที่พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับผมที่ใช้งาน Meteor สามห้าศูนย์เนี่ยจะยังไม่รู้นะครับผมอ่ะผมจะเริ่มการทำการเชื่อมต่อนะครับผมอ่าโอเค อ่านี่นะครับผมเหมือนเดิมครับก็ใส่ตัวเลขเข้าไปนะครับผม เก้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง ศูนย์ นะครับผมเรียบร้อย Connect อ่าเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับปฏิบัติการ Android อ่าในส่วนของปฏิบัติการ Android เนี่ยมันจะมีทริคนะครับผมที่ผมจะแจ้งไว้ก่อนเลยก็คือให้อนุญาตทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอนุญาตในการเอ่อเชื่อมต่อตลอดเวลานะครับผมอ่าฮะอ่าโอเค ปฏิบัติการ Android เชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วขึ้นหมวกกันน็อกสีเขียวเรียบร้อยแล้ว กดเหมือนเดิมครับผมค้นหาพื้นที่เมื่อกี้ผมไปเดอะเซอร์เคิลเรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมจะไปใกล้ๆบ้าง อย่างเช่นเอ่อ เดอะมอลล์งามวงวานแล้วกันก็ไปที่เดอะมอลล์งามวงวานค้นหาเรียบร้อยแล้วก็กด get direction อ่าเห็นไหมครับผมมันก็จะมีเส้นทางขึ้นที่เป็นเส้นสีฟ้าตรงนี้จะมีจุดบอกนะครับผมสัญลักษณ์สีเขียวคือจุดตำแหน่งที่เราอยู่ สัญลักษณ์สีแดงคือจุดหมายปลายทางนะครับผมเมื่อเรากดเรียบร้อยแล้ว เราก็กดคำว่า navigate ต่อได้เลยนะครับผมเห็นไหมครับมันก็จะมีบอกเลยเนี่ยให้ขับตรงไปประมาณ สองร้อย เมตรนะครับผมระยะทางรวมทั้งหมดนะครับผมจากโชว์รูม Royal Enfield พระราม ห้า ไปเดอะมอลล์งามวงวานก็ใช้ระยะทางประมาณ สิบสามจุดเก้า โล หลังจากเราใช้งานเรียบร้อยแล้ว ต้องการเลิกใช้งานให้เรากดที่ Stop Navigator ก็จะเลิกใช้งานทันทีนะครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมในส่วนของตัวการใช้งานนะครับผมอันนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับผมสำหรับในส่วนของปฏิบัติการ Android นะครับผมที่ผมบอกครับผมว่าอนุญาตทั้งหมดเนี่ยก็คือจะเป็นตำแหน่งของแอปนะครับผมเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาดูที่หน้าจอกันว่าวิธีการ setting ตำแหน่งของแอปนะครับผมไป setting ที่ไหนเบื้องต้นนะครับผมให้พี่ๆทุกคนนะครับเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผมอ่ะฮะแล้วก็เลื่อนลงมานะครับผมที่ตำแหน่งนะครับผมอ่ะฮะแล้วก็ให้ดูทั้งหมดนะครับผมจะมีแอปพลิเคชัน Royal Enfield อยู่ให้เรากดเข้าไปนะครับผมที่ตำแหน่งนะครับผมแล้วก็อันนี้ครับผมการอนุญาตนะครับผมให้เรากดไปที่การอนุญาตและให้เรากดไปที่ตำแหน่งนะครับผมให้เราเปิดคำว่าอนุญาตตลอดเวลานะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ติดปัญหาในการเชื่อมต่อนะครับผมในครั้งแรกนะครับผมหลังจากเรากดตัวนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยแอปก็จะใช้งานได้ปกตินะครับผมประมาณนี้ครับ